สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นบนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทำบนอีกสักวันหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เด่นบนเดี๋ยวอาจารย์เก็บคำเตือนก่อน เด่นบนนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชม นานๆเราจะได้ใช้สูตรนี้นะคะ อันนี้โอกาสดีแล้วนะคะ เราจะได้ใช้สูตรนี้นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยเนาะขอทักทายนะคะ สูตรเด่นบนนะคะ ถ้าแสนเป็น3นะคะท่านผู้ชม อาจารย์วางให้ตั้งแต่งวดของวันที่1ธันวาคมนะคะเอ้ยไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมอาจารย์พูดผิด มันงวดที่1นะคะ วางวันที่30ธันวาคม 2559นะคะ เลขที่ออก377นะคะ712นะคะ ตัวนี้เลยเนาะ แสนเป็น3นะคะตัวเด่นนะคะของงวดนี้จะได้ที่125นะคะ ออกมาที่157นะคะ ตรงนี้เลย เข้าถึง2ตัวเลยนะคะ ต่อมางวดที่2หลังจากวันที่30นะงวดถัดจาก30เลยก็คือออกมาที่5157นะแต่หลักแสนมันเป็นเลขอื่นก็ใช้ไม่ได้นะคะต้องพักสูตรไว้ มาดูอีกทีหนึ่งเมื่อวันที่1เมษายน60นะคะ มีหลักแสนเป็นเลข3อีกครั้งนะคะก็392785นี่นะคะตัวเด่นนะคะจะเป็น892นะคะ ออกมาที่729นะคะอันนี้เข้า2ตัวเลยนะ729นี่ค่ะ29นะนี่ค่ะ เข้า2ตัว2งวดนะเดี๋ยวอาจารย์ทำดาวไว้แล้วกันเนาะ1ดาว2ดาวฮะ ดูซิว่ามันชอบมากี่ดาวนะคะ2ดาวเนี่ย ต่อมานะคะ งวดวันที่13งวดที่3นะคะงวดที่3หลังจากวันที่1เมษายน60นะคะ ก็มาอีกทีวันที่16กุมภาพันธ์61นะคะปี59มีครั้งเดียว60มี1ครั้งแล้วก็มา61นะคะ แสนเป็น3นี่ก็คือ309915นะคะตัวเด่นนะ125ออกมาที่415นะคะ เราจะได้2ตัวนี้ เราจะใช้แค่3ตัวนะคะ ก็คือได้2ดาวนะ10หน่วยแต่อาจารย์จะใส่ดาวนะคือดาวนี้ไม่กำหนดมาว่าจะเป็น110หน่วยนะคะรู้ว่ามันมาถึง2ตัว2งวดแล้วนะคะ ต่อมางวดที่4เลยนะ จากวันที่16กุมภาก็กลายมาเป็นวันที่1สิงหานะคะในปีเดียวกันในปี61นะคะ386602ตัวเด่นนะคะ014ออก117นะคะมาเป็นเบิ้ลนะมาถึง2ตัวนะคะเลข1แต่ในเนี้ยมันเข้าแค่ตัวเดียวนะคะคือเข้าตัวเดียวดาวเดียวนะ แต่ได้ถึง2ตัวเพราะเบิ้ลเบิ้ลนะ117เอาถือซะว่าเข้าตัวเดียวก็แล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะแนวทางที่อาจารย์ชอบดูนะคะถ้ามันมาแบบนี้นะเนี่ยมันจะเป็น พวกเขาเรียกดอกจิกมันจะชอบมาเข้าตัวคุมเลข2นี้ไว้นะคะก็เป็นเลข1หัวท้าย ซ้ายขวาล่างอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้ ต่อมางวดที่5หลังจากวันที่1สิงหานะคะก็จะมาวันที่16ธันวาคม61นะแสนเป็น3งวดต่อมานะคะตัวเด่นก็จะเป็น670นะคะ670ออก867นี่ก็เข้า2ตัวอยู่นะคะ2ตัว นานๆจะมีโอกาสนะคะท่านผู้ชม ที่เนี่ย นี่ก็ตั้งแต่5960 5960 61 61 3งวดแล้วนะ67นะ ต่อมานะคะเป็นงวดที่6วันที่1มีนาคม62นะจาก61นี้เปลี่ยนมาเป็น62แล้วนะคะ แสนเป็น3นะคะตัวเด่นก็คือ569นะออก628นี่เข้าตัวเดียวนะคะเข้าที่เลข6ต่อมานะคะงวดที่7งวดที่7นะ แสนเป็น3นะคะ ก็คือ15กรกฎาคม62นี่นะจะมีหลักแสนที่เป็นเลข3ตัวเด่นก็คือ670นะคะ ก็ได้ที่006นะ006อันนี้ก็เป็น2ดาวนะคะ ต่อมางวดที่8นะคะวันที่1สิงหา62นะแสนเป็น3ได้สุออกตัวเด่นนะคะ014ออกมา476นะเข้าเลข4อันนี้ตัวเดียวนะคะดาวเดียว มาได้ทุก มาทั้ง110หน่วยเลยนะคะแต่นี้เราเอาแค่ตัวเด่นนะคะแล้วเราก็เล่นโต๊ะตรงเอาก็ได้นะคะ งวดที่9นะคะ16กันยายน62นะ จากสิงหาแล้วก็16สิงหาก็ไม่มีนะคะก็มายาวมาถึง16กันยาเลยนะคะ1กันยาก็ไม่มีนะคะ อันนี้ก็แสนเป็น3นะคะ892นะ197ได้ตัวเดียวนะคะคือเลข9 ต่อมางวดที่10นะ1กรกฎาคม63นะคะแสนเป็น3นะตัวเด่น569นะออก286นะคะได้เลข6ต่อมางวดที่11งวดที่11วันที่17มกรานะคะ หลังจากปีใหม่ไปนะคะก็ของปี64นะ ปี2564นะแสนเป็น3นะคะตัวเด่นคือ903นะออก307นะ ได้2ตัวนะ307ตัวเดียวก็เยอะนะ2ตัวก็ หลังๆมานี้ส่วนใหญ่จะตัวเดียวนะคะหลังๆงวดที่12 16ตุลา64นะแสนเป็น3ตัวเด่นนะ781นะออก037นะคะ037ได้เลข7ต่อมางวดที่13ตัวเด่นนะคะจากแสนเป็น3นี่125ออก642ค่ะได้เลข2งวดที่14นะ วันที่1มิถุนายน65นะคะปี2565แสนเป็น3ตัวเด่นได้903แล้วออก807นะคะ ต่อมางวดที่16มิถุนายนนะ16มิถุนายน65นะคะเป็นงวดที่15แสนเป็น3นะคะตัวเด่นได้014นะคะออก417เลยเข้า2ตัวเลย นะ ต่อมางวดที่16วันที่16สิงหาคม65แสนเป็น3ตัวเด่นนะคะ892ออก332เลยนะ ต่อมางวดที่17นะคะ17ธันวาคม65แสนเป็น3นะคะ014ออก097นะคะ ก็เข้าที่เลข0นะหลักร้อย มาได้110หน่วยเลยนะคะ110หน่วยนะ ต่อมางวดที่18งวดที่18นะคะ วันที่16กันยายนนะคะ66นะกันยานะ แสนเป็น3นะคะตัวเด่นนะ125ออก202 อันนี้ก็ถือว่ามาตัวเดียวนะแต่ว่ามันได้เป็นเบิ้ลนะ เอามาตัวเดียวก็ เดี๋ยวนะจังหวะการเว้นเนี่ย1 2 3มา1 2 3มา1 2 3อันนี้อาจจะมา2ตัวได้นะคะ มีโอกาสมาได้ถึง2ตัวนะ หรืออาจจะตัวเดียวก็ได้นะคะมันเว้น นี่อาจจะตัวเดียวนะหรืออาจจะ2ตัวนะงวดนี้ ก็คือแสนเป็น3นะคะ แสนเป็น3นี่ค่ะ3 5 6 7 5 7นะข้างล่างออก8 5นะคะ มีกติกาหลายอย่างนะ แสน กับแสนหลักศูนย์กับหน่วยล่างนะ0กับ5อันนี้มันเกือบจะเข้าไปนะคะอันนี้เป็น5อันนี้ต้องเป็นเลข0นะมันจะเข้ากติกาแบบแสนเป็น0หน่วยล่างเป็น5แสนเป็น5แสนเป็น5หน่วยล่างเป็น0อันนั้นก็มีตัวเลขให้อีกนะคะแต่ว่ายังไม่มีนะในเวลานี้เนาะ ก็ตามนี้เลยนะงวดนี้เป็นงวดที่19นะคะแสนเป็น3ตัวเด่นนะ5 6 5 6 9นะคะท่านผู้ชม ก็รอผลเนาะจะเดินหรือเปล่านะคะ ยังไม่หลุดเลยนะ อาจารย์วางนี่19งวดนี้ตั้งแต่ปี59นะ59 60 61 62 63 64 65 อันนี้จะ6จะเต็ม66แล้วจะ8ปีแล้วนะท่านผู้ชม ทั้งหมดนี้ก็คือ8ปีมีแสนเป็น3อยู่ประมาณนี้นะ8ปีนะคะ8ปีนะ ไม่หลุดเลยนะคะตามนี้ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์จะยก ไอ้ ทั้งหมดนี้นะ5 6 9นี่ค่ะ จะเป็นตัวไหนเอ่ยนะ ตามจริงมันเวลามันมาแล้วมันไม่มาทะลุนะมันมาแล้วมันหักนะคะท่านผู้ชม ถ้ามันมาทะลุก็จะฟันได้อันนี้มันมาแล้วมันชอบหักก็แสดงว่า ตัวที่มันมาบ่อยๆก็คือตัวนี้นะคะตัวกลางจะมาเยอะสุดนะท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้ติดๆกันเลย เนี่ย3งวดเว้น3งวดก็เว้นนะ3งวดก็เว้นพอมาแล้วอาจจะติดๆกันนะ มันจะชอบเข้าติดๆกันก็จะเป็นตัวนี้หรือเปล่าลองเช็คดูนะเดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้ก่อนนะคะสำหรับใครจะแคปไว้นะ ตามนี้เลยเนาะ มือบัง นะคะนี่แหละ5 6 9นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะย้ายมาเขียนตรงนี้ ช่องที่บอกไว้ว่าจะมาเขียนให้ก็คือตรงนี้ เอามาเทียบกับอมตะตลอดชีพ5 6แหมไม่มีตัวตัดเลยเนาะ5 6 9เนี่ยจะมีตัวชนนะคะท่านผู้ชมชน ที่6กับ9นะคะ6กับ9นะ6กระดกเป็น9 9กระดกเป็น6เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวไหนมันจะสวยกว่ากัน มีตัวชน2ตัวนี้นะคะ6หรือ9 6กับ9มาด้วยกันหรืออาจจะมาตัวหนึ่งไอ้แสนเป็น3นี่ก็ชอบมา2ตัวนะคะแล้วเราไปดูสูตรอื่นๆด้วยนะคะสูตรอื่นๆเอามาเขาเรียกอะไรคะเอามาเรียบเรียงกันอีกทีหนึ่งนะคะณเวลานี้เราก็ได้สูตร เก่งๆนะคะก็คืออมตะตลอดชีพนะคะแล้วก็แสนเป็น3นะคะ ก็คือตามนี้เลยเนาะสวยๆอยู่2ตัวนี้ ถ้าจะติดมาสักตัวหนึ่งนะหรือมา2ตัวเลยก็เป็นได้ก็ต้องดูสูตรอื่น ประกอบกันด้วยนะคะณเวลานี้เราก็จะ ได้แล้วนะคะ ถ้าวิ่งก็ จะวิ่งใน2ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม วิ่ง6กับวิ่ง9เดี๋ยวดูว่าตัวไหนจะสวยกันนะคะก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เนาะอาจารย์เอาแสนเป็น3มาฝากให้นะคะกับคู่กับอมตะเลยนะ แสนเป็น3นะคะแล้วก็อมตะตลอดชีพนะ2สูตรนะคะ2สูตรนะแล้วก็มีตัวที่ไม่มา จะเดินกันยังไงนะแล้วต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์จะวางเป็น2ตัวท้ายนะคะของรางวัลที่1นะคะลองดูที่ว่าจะมีเลข6หรือเลข9หรือเปล่านะคะ ตามนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ